นี่คือรายการ ByteLife ค่ะ รายการที่จะมาพาทุกคนสำรวจตัวเองในหนึ่งไบต์
หลาย ๆ คนเลย
สำหรับ
การเลือกเส้นทางอาชีพยังไงให้มันเหมาะกับตัวตนเราจริงๆ
ครับผม
โดยเราจะอ้างอิงแนวคิดจากบทความ How to Pick a Career That Actually Fits You ของ Tim Urban จาก Wait but Why ค่ะ เป็นแหล่งข้อมูลที่เอ่อค่อนข้างเจาะลึกถึงความท้าทาย แล้วก็กรอบความคิดในการตัดสินใจเรื่องใหญ่นี้เลย
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองแกะกรอบความคิดที่น่าสนใจอันนี้นะครับ คือบทความเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าการเลือกอาชีพมันมี สอง แนวทาง
ค่ะ
แนวทางแรกคือแบบคนทำตามสูตรหรือคุก ที่เราอาจจะแค่ทำตามตามคำแนะนำเดิมๆที่เคยได้ยินมา
อ๋อ แบบที่ผู้ใหญ่เคยบอกหรือสังคมบอก
ประมาณนั้นครับ กับอีกแบบคือเป็นเชฟหรือเชฟ
เชฟ
ครับ คือคิดจากหลักการพื้นฐานจริง ๆ แล้วก็สร้างสรรค์เส้นทางของตัวเองขึ้นมาเลย
โห ประเด็นเชฟกับคนทำตามสูตรเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะถ้าเราเป็นแค่คนทำตามสูตรไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะพาเราไปในทางที่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็ได้นะคะ
ใช่ครับ อาจจะติดกับดักความสำเร็จแบบเก่า
ใช่ค่ะ แต่พอเป็นเชฟเนี่ย มันเหมือนเราได้อำนาจคืนมาในการออกแบบชีวิตให้เข้ากับเราจริง ๆ ถึงแม้ว่าเอิ่มอาจจะต้องลองผิดลองถูกบ้าง
ๆ ครับผม
งั้นเรามาเริ่มแกะกรอบความคิดหลักกันเลยดีไหมคะ ที่ว่าด้วยเรื่องเออกล่องความต้องการหรือ want box กับกล่องความเป็นจริง หรือ reality box
ได้เลยครับ
เริ่มที่กล่องความต้องการก่อนเลยค่ะ
ครับ ตัวกล่องความต้องการเนี่ยเอ่อถ้าจะพูดง่ายๆ ก็คือภาพสะท้อนสิ่งที่ใจเราปรารถนาจริงๆอะครับ บทความเขาใช้ภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก เรียกว่าปลาหมึกแห่งความปรารถนา หรือ yearning octopus
ปลาหมึกเลยเหรอคะ
ครับ <laughs> แต่ละหนวดของปลาหมึกเนี่ยก็คือความต้องการในด้านต่างๆ ของเรา เช่น เรื่องส่วนตัว เรื่องสังคม ไลฟ์สไตล์ คุณธรรม หรือแม้แต่เรื่องเออปากท้องการใช้ชีวิตจริงๆ
อืม
แต่ความซับซ้อนมันอยู่ตรงนี้ครับ คือความต้องการพวกเนี้ยมันมักจะขัดแย้งกันเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ ทั้งขัดแย้งในหนวดเดียวกัน หรือว่าขัดแย้งระหว่างหนวดคนละเส้นเลยก็มี
โห นึกภาพปลาหมึกหนวดพันกันยุ่งเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าเออในทางปฏิบัติจริง ๆ มันก็ดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ มีวิธีจะเริ่มแกะหรือทำความเข้าใจเจ้าหนวดพวกนี้ง่ายๆไหมคะ
อืม บทความเขาแนะนำกระบวนการที่เหมือนกับเป็นการเออสอบสวนตัวเองนิดนึงครับ
สอบสวนตัวเอง
ครับ ด้วยการเล่นเกมทำไมหรือ Why Game
เกมทำไม
คือการตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำๆครับว่าทำไมเราถึงต้องการสิ่งนั้น
อ๋อ ถามไปเรื่อย
ๆ ใช่ครับ ถามย้ำๆไปเพื่อที่จะ เอ่อกลั่นกรองเอาความต้องการที่แท้จริงของเราออกมา จากสิ่งที่อาจจะเป็นแค่ตัวปลอม หรือ imposters ที่แบบว่าถูกปลูกฝังมาจากคนอื่น พ่อแม่สังคม หรือแม้แต่ความเชื่อเก่าๆของเราเองก็ได้
เข้าใจเลยค่ะ นึกถึงตอนเด็กๆเลยที่แบบอยากเป็นนู่นเป็นนี่ พอมาถามตัวเองจริง ๆ ว่าทำไมทำไมทำไม เอาสุดท้ายอาจจะพบว่าจริง ๆ เพราะอยากให้คนรอบข้างภูมิใจ ไม่ใช่ความต้องการของเราจริง ๆ เลย การเล่นเกมทำไมนี่น่าจะช่วยให้เห็นตรงนี้ชัดขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ ช่วยได้เยอะเลย นอกจากนั้นเนี่ยเขายังพูดถึงเอ่อคุกแห่งการปฏิเสธ หรือ denial prison ด้วยนิดหน่อย
คุกแห่งการปฏิเสธ
ครับ คือบางทีเราอาจจะเผลอกดความปรารถนาลึกๆ บางอย่างของเราเอาไว้ ไม่ยอมรับมัน การสอบสวนตัวเองก็จะช่วยเปิดประตูคุกนี้ออกมาได้ พอเรารู้จักปลาหมึกของเราดีขึ้นแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือการจัดลำดับความสำคัญครับ
จัดลำดับความสำคัญของหนวด
ประมาณนั้นครับ เหมือนเราจัดชั้นวางของอะครับ มันจะมีสิ่งที่แบบขาดไม่ได้เลย อันนี้คือ non negotiable ต้องมีแน่ ๆ
ค่ะ
แล้วก็มีสิ่งที่สำคัญมาก ๆ อยู่ชั้นบน สิ่งที่สำคัญรองลงมาอยู่ชั้นกลาง ไปจนถึงสิ่งที่ เออ อันนี้ยอมตัดทิ้งได้นะ ก็อยู่ในถังขยะไป
อ๋อ แบ่งเป็นระดับระดับ
ครับ ซึ่งการจัดลำดับตรงนี้เนี่ยมันต้องมาจากคุณค่าที่เราเลือกจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ตามเสียงที่มันดังที่สุดในหัวเรา มันคือการเอ่อประนีประนอมกับตัวเอง แล้วก็ทำความรู้จักตัวเองให้ดีขึ้น
โอเคค่ะ พอเห็นภาพกล่องความต้องการที่แม้จะซับซ้อน แต่ก็พอมีวิธีจัดการได้แล้ว แต่ส่วนที่เอ่ออาจจะยากกว่าสำหรับหลายคนคือกล่องความเป็นจริงสินะคะ
ครับผม
เพราะมันเกี่ยวกับโลกภายนอกที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้ทั้งหมด แล้วก็มักจะถูกบดบังด้วยความเชื่อเดิมๆที่เราได้ยินกันมาบ่อย
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ คือไอ้ความเชื่อเรื่องอาชีพแบบเดิมๆ เนี่ย เช่นว่าต้องเรียนจบสายนี้ ต้องทำงานตรงสายเท่านั้น หรือว่าความสำเร็จวัดจากเงินเดือน ตำแหน่งอะไรแบบเนี้ยเอ่อมันอาจจะไม่จริงเสมอไปแล้วในยุคสมัยนี้นะครับ
ๆ อืม จริงค่ะ
บทความมองว่าโลกของอาชีพตอนนี้มันเหมือนกระดานเกมนะครับ ที่กติกากฎเกณฑ์มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลย
อ๋อ เหมือนเกมที่มันมีอัปเดตเวอร์ชันใหม่เรื่อยๆ
ใช่ครับ คล้ายๆ อย่างนั้นเลย การที่เราจะเดินหมากในเกมนี้ให้ดีได้เนี่ย เราต้องเข้าใจกติกาปัจจุบันของเกมที่เรากำลังจะลงไปเล่น ไม่ใช่กติกาเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อน
แล้วอย่างนี้เราจะประเมินศักยภาพของตัวเองในเกมกระดานนี้ได้ยังไงล่ะคะ เหมือนบทความเขามีสมการให้ด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ เขาให้สมการมาว่าความก้าวหน้าเท่ากับฝีเท้าคูณความภาคเพียรหรือ progress เท่ากับ pace คูณ persistence
ฝีเท้ากับความภาคเพียร
ครับ ตัวฝีเท้าหรือ pace เนี่ยมันคือศักยภาพในการพัฒนาของเราในเส้นทางนั้นๆ ซึ่งก็มาจากหลาย ๆ อย่างรวมกันนะครับ ทั้งความเป็นเชฟ คือความสามารถในการคิดนอกกรอบ สร้างสรรค์ทางของตัวเอง วินัยในการทำงาน หรือแม้แต่เอ่อความสามารถตามธรรมชาติ ซึ่งมันกว้างกว่าแค่คำว่าพรสวรรค์นะครับ
ค่ะ
ส่วนความภาคเพียรหรือ persistence อันนี้ก็ตรงตัวครับ คือความอึดความมุ่งมั่นในระยะยาว ที่เราจะทุ่มเทกับเส้นทางนั้น ๆ ได้
อืม ฟังดูแล้วการประเมินฝีเท้ากับความภาคเพียร นี่มันเป็นการมองศักยภาพที่ลึกกว่าแค่ทักษะที่เรามีนะตอนนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ มองไปที่ potential หรือศักยภาพในอนาคตด้วย
งั้นก็หมายความว่าการตรวจสอบกล่องความเป็นจริงทั้งหมดเนี่ย ก็คือการที่เราต้องประเมินทั้งภาพรวมของโลกอาชีพ กติกาเฉพาะทางของสายงานที่เราสนใจ จุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้ นิยามความสำเร็จของเราเอง แล้วก็ศักยภาพด้านฝีเท้าและความภาคเพียรตามสมการนั้น เพื่อจะกลั่นกรองหาตัวเลือกที่เป็นไปได้ หรือ option pool ที่มันสมเหตุสมผลจริง ๆสำหรับเรา
ถูกต้องเลยครับ พอเราได้ตัวเลือกที่เป็นไปได้ที่มันดูเข้าท่าแล้วเนี่ย บทความเขาเสนอว่า อย่าเพิ่งไปมองว่าอาชีพมันเป็นเหมือนอุโมงค์ยาว สี่สิบ ปีที่แบบเลือกผิดทีเดียวแล้วชีวิตจะพังไปเลย
อืม ใช่ค่ะ ความคิดแบบนั้นมันกดดันมาก
ใช่ครับ กดดันมาก เขาให้มองแบบ Steve Jobs แทน คือมองเป็นการเชื่อมจุดหรือ connecting the dots
เชื่อมจุด
ครับ คือให้เราโฟกัสไปที่การก้าวไปสู่จุดต่อไป ที่มันเหมาะสมที่สุดสำหรับเราณเวลานั้นก็พอ
อ๋อ หมายความว่าเราควรมองก้าวแรก หรือจุดที่หนึ่งในเส้นทางใหม่เนี่ย เหมือนเป็นการทดลองเล็กๆ ที่ความเสี่ยงไม่สูงมาก คล้ายๆ กับการออกเดทครั้งแรกเพื่อทดสอบสมมุติฐานดูอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย คือมองเป็นการทดลอง เป็นการ test สมมุติฐานไปก่อน มันจะช่วยลดแรงกดดันจากไอ้ภาวะตัวเลือกที่มากเกินไป หรือ tyranny of choice ไปได้เยอะเลยครับ
เป็นวิธีคิดที่ดีมากเลยค่ะ แต่ว่าเอาเข้าจริง ๆ การจะลงมือเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็เป็นอีกเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันนะคะ
ครับผม
เพราะมันต้องมีแรงต้านจากข้างในแน่ ๆ เลย อย่างที่ว่าปลาหมึกแห่งความปรารถนาเนี่ย หนวดบางเส้นมันอาจจะไม่พอใจกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ก็ได้
แน่นอนครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลย บทความเขาเปรียบเทียบว่าเราต้องสวมบทบาทเหมือนเป็นครูอนุบาลให้กับใจตัวเองนะครับ
ครูอนุบาล
<laughs> ครับ คือต้องคอยพูดคุย คอยให้เหตุผล คอยจัดการกับความกลัว ความลังเล หรือเสียงบ่นต่างๆ ในใจเราอย่างอดทน เหมือนเราคุยกับเด็กอนุบาลที่กำลังงอแงนะครับ
เห็นภาพเลยค่ะ ต้องใจเย็นมากๆ แล้วพอเราก้าวไปแล้วล่ะคะ ช่วงแรก ๆ ของการเปลี่ยนแปลง มันคงจะยังไม่ง่ายเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงเลยว่า ช่วงแรกๆ เราอาจจะยังไม่เก่ง อาจจะยังเอ่อเรียกว่ายัง sucking at first นะครับ คือยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร
ค่ะ
แล้วก็ต้องรับมือกับเสียงบ่นของปลาหมึกที่ความต้องการบางอย่างของมัน อาจจะไม่ถูกตอบสนองเหมือนเดิมในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้
อืม
สิ่งสำคัญคือการปรับมุมมองครับ จากการที่เราพยายามไล่ล่าหาความสุขตลอดเวลา ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ยาก ให้เปลี่ยนไปสู่การสร้างความพึงพอใจหรือ contentment แทน
ความพึงพอใจ
ครับ คือความรู้สึกว่า เออ เรากำลังอยู่บนเส้นทางที่มันถูกต้องนะ มันดีที่สุดสำหรับเราเนี่ยตอนนี้แล้วนะ ควบคู่ไปกับการมีสติอยู่กับปัจจุบันในภาพรวม หรือที่เขาเรียกว่า macro presence นะครับ
เข้าใจค่ะ คือถึงแม้จะยังไม่ perfect แต่ก็รู้สึกว่ามาถูกทางแล้ว
ใช่ครับ โดยสรุปทั้งหมดนะครับ การเลือกอาชีพในมุมมองของบทความนี้เนี่ย ก็คือการที่เราสวมบทบาทเป็นเชฟให้กับชีวิตของเราเอง
ค่ะ
คือต้องเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของเราให้ได้ก่อน ผ่านการสำรวจเจ้าปลาหมึกนั่นแหละครับ แล้วก็ประเมินความเป็นไปได้ในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างรอบด้าน ผ่านการตรวจสอบกล่องความเป็นจริง
อือฮึ
จากนั้นก็มองเส้นทางอาชีพเป็นการเชื่อมจุดไปเรื่อยๆ และเริ่มต้นด้วยการทดลองก้าวไปสู่จุดที่หนึ่งที่ดูเหมาะสมที่สุดณตอนนั้น
เป็นกรอบความคิดที่ช่วยให้มองการตัดสินใจเรื่องใหญ่อย่างเรื่องอาชีพเนี่ยในมุมที่มันเอ่อสร้างสรรค์ แล้วก็ลดความกดดันลงได้เยอะเลยจริง ๆ ค่ะ
ครับผม สุดท้ายนี้เอ่อก็อยากจะชวนให้ลองกลับไปคิดต่อนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ลองมองย้อนไปในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญที่ผ่านมาในชีวิตของเราก็ได้ครับ มีความผิดพลาดครั้งไหนไหมที่เป็นของเราจริง ๆ คือเราเป็นคนเลือกเองตัดสินใจเอง แม้ว่าผลมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง
อืม
แล้วมีครั้งไหนไหมที่ความผิดพลาดนั้นมันเกิดจากการที่เราเอ่อปล่อยให้เสียงของคนอื่น หรือความคาดหวังของสังคมชี้นำทางเราไป
ค่ะ น่าคิดมาก
คำถามคือ แล้วในการตัดสินใจครั้งต่อๆไปในอนาคตเนี่ย เราจะทำให้การตัดสินใจนั้นมันมาจากความเป็นเชฟในตัวเราได้มากขึ้นได้ยังไงครับ โดยที่เรายอมรับทั้งความท้าทาย แล้วก็ความสุขของการได้ออกแบบเส้นทางชีวิตด้วยตัวเราเอง